สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งชาโลเล่ครับ ตัวจริงใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ถ่ายสูง 132 ครับ ท้องอ่างใหญ่ๆเลยครับ สาวท้องแรกครับ นมเริ่มไข่แล้วครับพี่น้องครับ ประกันท้องเลยครับตัวนี้ครับ ท้อง 8 เดือนครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นทับโตมาครับ เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้องครับ เป็นชาโลเล่เลือดสูงครับ เบิ่งนมครับ นมเริ่มมีเต้าแล้วครับ จมูกสีดำครับ ตัวนี้ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ 35,000 ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวแฮงครับ โตใหญ่ๆหนาๆครับ แข้งขาใหญ่ๆเลยครับ เล็บหน้าเล็บหลังครับ หูครับ เล่ตัวนี้ครับ หูครับ เล่เลือดสูงครับ ถ่ายรูปบ่ขึ้นปานใดครับ โตจริงแบบใหญ่ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวแฮงครับ เปิดไว้ 35,000 ครับ ส่งฟรีได้ 100 โลครับตัวนี้ครับ เป็นเล่สีไหมครับ ขนเหลี่ยมยุบๆเลยครับ เพศดำครับ เงาหางใหญ่ครับ พ่วงหางครับ เป็นเล่เพศสีดำครับ สนใจโทรมาครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับคอกงัวบ่าวตึงครับ นมสี่เต้าครับ แข้งขาประกันให้คือเก่าครับ 15 มื้อครับ ถกถอนครับ บ่มีปัญหาครับ ประกันท้องครับ 35,000 เด้อครับเด้อ ไผมักงัวไซส์ใหญ่ครับ โอ้ย ลำโตยาวแฮงครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับผู้เอาไปเป็นแม่คอกแม่หลักครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้ครับ เลือดสูงแฮงครับตัวนี้ครับ เปิดไว้ 35,000 ครับพี่น้องครับ งัวท้อง 8 เดือนครับ บ่มีเขาครับ หัวจุกครับ หัวจุกนี่ครับ จับได้บายได้ครับ ข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นบ่ฮ้องครับ เล่ตัวนี้ครับ พี่น้องก็สิบ่อยากไล่ครับ บ่ฮ้องครับ เอามาบ่ได้ยินเสียงจักเทื่ออยู่ครับ 35,000 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศทางปทุมราชเบิ่งทรงฝนตกครับ ตกสองรอบแล้วครับมื้อนี้ครับ ตกสองรอบแล้วทางปทุมราชครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ 35,000ครับส่งฟรี100 โลครับ เดี๋ยวไปเบิ่งควายอีกตัวหนึ่งครับบัดนี้ครับ ไปเบิ่งควายท้องนำกันครับ มาเบิ่งควายท้องครับ ตัวนี้ท้อง8 เดือนครับพี่น้องครับ ความสูงเพิ่นอยู่135ครับท้องกับเจ้าเบิ่มพันล้านครับ อ่างใหญ่แห้งครับควายตัวนี้ครับ แข้งขาใหญ่ครับ ตัวนี้เปิดไว้45,000ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ส่งฟรีได้100 โลคือกันครับ งัวลูกสามคาท้องครับ ขอโทษขออภัยครับ ควายลูกสามคาท้องครับ สูง135ครับตัวนี้ครับ ตัวจริงใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับอ่างใหญ่ๆเลยครับ ใครต้องการควายเลี้ยงครับ พี่น้องครับ แนะนำครับตัวนี้ครับ หนังหนาครับ แข้งขาใหญ่ครับ ถ่ายว่ามันสร้างครับ พี่น้องครับ ถ่ายว่ามันสร้างครับพี่ครับ ถ่ายใหญ่ดีครับ เป็นควายอ่างใหญ่ๆครับ เล่ากอดีครับตัวนี้ครับ เพิ่นให้ลูกเด็ดทุกโตครับ ในท้องสมเบิ่มพันล้านมากครับ พี่น้องครับ เปิดไว้45,000ครับ ควายท้องครับ8 เดือนครับ พี่น้องครับ ท้องกับเบิ่มพันล้านครับ เชื่องนิสัยดีครับ กีบเล็บขอเท่าหน้าดีครับ จมูกสีดำครับ ขาหน้าขาหลังใหญ่ครับ พี่น้องครับ เล็บโกบดีครับหนาดีครับ ควายเชื่องนิสัยดีครับตัวนี้ครับ นี่ครับ จับได้บายได้นะครับ จับได้บายได้ครับ ในท้องสมเบิ่มพันล้านไว้ครับ 45,000ครับพี่น้องครับส่งฟรีไปเลยครับ100 โลครับ อุ้ยหลังเป๋เล็บเสียบครับ ไปไปละไป หูแห้งครับพี่น้องหูแห้งครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับโตจริงครับใหญ่ครับ 45,000ครับ สมเบิ่มพันล้านมากครับ สนใจโทรได้ครับพี่น้องครับใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาเลยครับส่งฟรี100 โลครับ สำหรับควายทองครับ 45,000ครับทองกับพอเบิ่มพันล้านครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับควายตัวนี้ครับ เป็นแม่คอกแม่รักได้สบายครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม